สบายดีจากประเทศอิต,อตาลีเฮ้ยเงาใสสุดนอนอยู่ยังอยู่นอนเนาะแต่ว่าหลังหนากันแล้วเขาไม่พี่น้องหลังหนาแล้วแล้วก็ท่นนลา,า,ล,ล,า,ทาลิปมันลิปมันกับลิปมันกับลิปสติกสีแดงๆหันน้อยนึงเนาะนี่ท่าเพื่อบ่าหายนันลิมฟีปาร์กแดกแบบนี้นะโนบะบาร์ตอนนี้ยังอากาศยังเย็นอยู่แต่มือนี่มือนีอ่เหี่ยวเหี่ยวบุ๋มไหม ืม้อคอยเดท่าเพราะว่านบอ้คอยเดท่านโลสั่นทาผิวนะเนะพราะว่าล้างมือตลอดนะเพราะแม่พี่น,นองเพราะว่าแล้วก,ก็กินหันกินหนีแบบนี้นะมือก็จะมืนคุลุยคุลุยแบบนี้นะก็เลยบมคอยอันบมคอยใส่เนาะเพราะว่าทาปึ๊บแล้วก็ไปลัางมือปั๊บแบบนี้นะมันก็ไล่ออกหมดมินีโฟนตัอ,อีหละ่ะ น่าเบื่อที่สุดมือว้านอีกอะมดมือมดขึ้นมือนีอีกงดมืออีกบบวายเหรอคิดว่าฝนบตกมือนีนะสิไปกเก็บผักเสียนวาสันแอ่ฝนตกปลาผักเสียนกรบโบไก่ดอกพมพี่นนี่ข้างหน้าบานนี่ล้างไอ้ล้างตึกตัหนีล้างตึกข้า้งหน้าบาน <c oughs> มืนอขึ้นนี่นอนดเดึกดเดร์ภาวาอัน คันสุมพักเซียนแบบนี้นะที่ว่านนนเดือคขันพักเซียนขันเก็บมาวางมือกอนนั่นแหละเนาะวางวางบอมเปนมือวานนี่เนาะมือกอนนี่อีกเนาะพอเก็บมาสองวันวันนงล่ะวันจันทร์นั่นแหละพอเก็บมาสองวันจันทร์พ่อแม่พี่น้องแล้วขวันยังบ้านได้คันพร้อมแต่ขวัญเอามาล้างแบบนี้นะเพราะว่าขวัยยังบ้านมีข้าวเหนียวเอ๋ บ่มีข้าวเหนียวนะคะส่เอาข้าวเจ้าใส่มสันกาซีนเอาแบบนี้นะพ่อแม่พี่น้เราขอร์ตก็เลยล่อไปสื่อข้าวเหนียวหลานจีนแบบนี้นะหลานเอเชียขา้าวเจ้าแบบนี้นะแล้วก็ไปสื่อข้าวเหนียวมาเมื่อวานนี่แบบน,นี้นะอ่าไปแบบสื่อข้องเข้าตู้เย็นน้ำเนาะแล้วก็ไปแวะสื่อข้าวเหนียวมาน้ำลรอสื่อมามาเทิงบานก็ประมาณมกบบถุ่มกลัวๆนะพ่อแม่พี่น้อง กับซองผุ่มแล้วแล้วขวดก็ต้องมามาเขาเนี้ยเพื่อจะนึ่งน่ะนะทิ้งใบปทิ้งไวป้ไวประมาณโซง,งโมงแล้วกันนึ่งอีกนึ่งก็ใส่เวลาด้นอยู่เนาะเพราะว่าเตาแบบนี้นะต้องใส่ทัดโล่ง,งแบบนี้นะทัดโล่งเตาอ่าก็ใส่เวลาด้นอยู่แล้วขวดก็มากขันสมพักล่อแล้วก็นเพราะเขาสุกแล้วขวดก็เอาเขาใส่แบบนี้นะแหละนอนประมาณ อาทุ่มหรือเที่ยงคืนนี่แหละเมื่อคืนนี่ตื่นกะหกโมงเสาร์ช่วงหนีตื่นเศร้าเสา่์แมพี่นองเออแฟนข่อยเราตื่นแปมง,งานข่อยก็ตื่นไปนํำเหล้าแต่ว่าข่อยยังรับ่อน,นั่นแหละบ้านนั่นแหละพรข่อยตื่นขึ้นมากอ่เบึ่งโมงกับประมาณหกโมงเสาร์แบบนี้นะแล้วนี่เดี๋ยวข่อยจะห้เงินสมภาคโนดตัวนี้ที่ว่าข่อยขันกอน,นะจะได้ ซีกับวันนี่แหละซีเขาซีซีวันนลตัวนี้อันพอกินแล้วนาะคอยชิมเบิ้งเมื่อกี้นี่นะกินกับอืกินหอมหอมพอม่อเมพี่น้องแล้วก็สมแสบพักตัวนี้นะซีวันนล้วเนี่ค่อยแต่ความเปไรใส่กองเต็มดอกพ่อเมลพี่น้องเนะพราะว่าตัวนี้คอยเก็บมาก่อนนั่นนี่คอยว่าล่องขนันเบิ้งว่าจะเป็นแต่กินบอ่อแบบนี้นะแต่ก็แสบแห้งตัวนี้ชิมเนี่ย จะไม่เปิดให้เบิ้งข้างในเนาะอือพร้อม,มคกอยี่นนะเอาไว้กินช่วงหน้าอันหน้าหอ่อนเป็นหระป้าถูกกินกินคือการกับส,สมมูนะกินออกแบบคือสมมูรโหบ่์โองเลยพร้อมคักกินไขย,ยแบบมีกระเทียมน้ำได้่อยบรไห้ใส่กระเทียมได้พอไไปพี่น้องแบบกินฐานะกินของเขานั่นนะคือแบบ กินหอมเหรอสมแสบตัวนี้นะออส,ม,สมเลยนี่แหละเดี๋ยวจะเอาเขาตู้เย็นเนาะจะบบเอาใบนอกอีหล้วเพราะว่าหยานเขานาแบบนี้นะเขาหนวาวจะเสียกินเสือแบบนี้โองกองนี่กินได้ละเพราะว่าทำเหมือนเดียวกันเลยแล้วก็มาเบื้องตัวนี้เนาะตัวนี้หันคันมือขึ้นนี่เลยมือขึ้นนี่ที่ว่านอนดึกนั่นแหละเพราะไม่พี่ดองนี่นี่ แซบอยู่พอน่าจะเก็บมาคั่นอีกนู่นนะได้โดนี่โดนี่บ่เต็มกล่องปานใดนี่นะไประมาเท่นี้ใส่เคาลาอยู่ในเพจแม่พี่นองเบิ่งุเคาลอยเตมมันข้างางตอนใสหตอสหันว่าหน่อยล่ะใส่อีกบนเคาหันบาแล้วลายเข้าไปบลายคักลายนี่ สิบบูดบอกพ่อแม่พี่น้องใส่ขา้าวไร่บบบนี้สิบบูดสิบบนาวคนบอกหนาจะโบดหรอกเนาะวันนี้ข่อยจะมาเล่าเกี่ยวกับสแกมเมอร์นะนะที่ว่าข่อยเจอที่ว่าที่พันมาเนาะที่พันมาสง่งส่งข่อยกำลังหัดเดินใจโฟร์แบบนี้นะข่อเจอสแกมเมอร์ตอนนั้นเมาสามปีที่พันมาสี่ปีที่พันมาว่าไปพันไปไมขนาด ไหว้คักไหว้อิลีพ่อแม่พี่น้องอ่า่อยทำงานอยู่อันอยู่กรุงเทพนั่นแหละอยู่ใบยกซองเนาะข่อยทำงานช่งนั่นกำลังเดินไซฟ์ฟออยู่แบบนี้อ่ากับ่ถเครื่องขันกับเดินไซฟ์ฟอดอกกับกลิ่นทรศัพทบไปเนี่ย,ยแหละแล้วก็มีผู้เบาทักมาทั้ง messenger แบบนี้นะโลโลพ่อแม่พี่น้องทั้งโลทั้งลวยอีกเป็นนักบินน่ะนะอัน กัปตันนั่นแหละที่ว่าลูบที่ว่าดังๆที่ว่าโลโลเขาเจ้าจเอามาลุ่มแบบทุกมือนี่เขาเจ้าจยัางลุ่มอยู่เนาะไอพวกสแกมเมอร์เขาเจ้ายังหาแบบเอามาลอกอยู่นะนะ่ะนะแหละอ่าแล้วก็ล่มทักมาล่มแบบนี้ล่มวาสิซงคองควนันให้ก่อยซงรูโซคุณละซับซงหันซงหนีมา แล้วก็ว่าสิส่งเงินให้ข่อยส่งเงินให้ข่อยนั่นแหละแล้วก็บอกว่าส่งมาแล้วแต่ว่ามาติดติดอยู่ด้านติดอยู่ตมได้ให้ข่อยไปเสียภาษีแบบนี้นะเงินก็หลายหลายช่วงนั้นข่อยก็บ่ฮู้จักสแกมเมอร์เนาะบอกเลยว่าบ่ฮู้จักสแกมเมอร์แล้วข่อยกย็อยากได้เงินนั่นเนาะความที่เฮาหาเงินเงิน,นน้อยๆให้แดแล้วก ความทีว่าลูกนะนะอยากได้เงินตัวนั้นทีว่าขาส่งมานั่นนะเอ่อสแกมเมอร์นั่นคูบ้าวนั่นบอกว่าเดี๋ยวนี้แหละเขราะทีอื่นว่าสแกมเมอร์ก็เดียวกันนู่นคูบ้าวนั่นนะอ่อว่าอันดีข้ส่งเงินไปแล้วปฏิทินอยู่ต่ม้อจอดต้องเอาเงินไปเสียภาษีเอ้าจะถึงจะได้เงินที่ว่าจะขวส่งไปเห็นเสียภาษีอยู่ประมาณ ตอนแรกว่าประมาณแสนบาทนี่แหละเนาะก็ว่าโอ้หะเซนบาทมื่นหนึ่งข่อยยังบ่มีเงินติดบัญชีเลยข่อยคิดในใจเนาะว่าไปเอาเส็นเนบาทแล้วขอยก็อยับในเงินที่ว่าเขาส่งมาแบบนี้ก็ว่าโอ้ยเขาบ่มีเงินแสนบาทใะเฮ็ดจังได๋แบบนี้นะก็ลุ้มน้ำผู้เ่าหน่นยนะบอกผู้เ่าหน่นว่าจังซี่ผู้เ่าสแกมเมอร์นั่นแหละไปหายืมโงินเพิ่นว่าสแกมเมอร์ผู้เ่าสแกมเมอร์นั่นบอกข่อยไปหายืมโงินยืมน้ำมูลน้ำผูมาก่อน เดี๋ยวเจ้าเอามาอันจ่ายค่าภาษีแล้วเจ้าได้เงินตัวนี้แล้วเจ้าค่อยเอาไปจ่ายใส่นี้เคาว่าั่นผู้บานั่นน่ะค่อยก็สิยืมหมู่ยืมผู้ใดดอบัดนี้หมู่ก็บ่มีอืมเขาเจ้าก็ทํามาหากินเฒ่าเฮาเงินเดือนเป็นแสนยืมไผเนาะแล้วสิมีให้อ่านั่นแหละเขาว่าอ้ยบ่มีดอกว่าจังซี่นะอํา ไปยืมเงาพี่น้องเจ้าก็ได้แบบนี้นะได้ตันนี้เราจะคอยเอาไปให้เขาเอาแบบนี้เพราะว่าเจา้าจะได้ฮับตัวน,นี้จะมาเสียแลวเจ้าได้เงินตันนี้เจาาเ้าก็จะได้เพิ่มบักไลไ่ๆเท่าแบบนี้นะกูเบ้าน่ะนะกูเบ้าเก็เมอร์น่ะนะคอยว่าบู้มี่แบนี้เพื่อนว่าไปกูย้ยืมธนาคารเพือ่นอบนบอกคอยนะอ่าไปกูย้ยืมธนาคารมาก่อนโหลดเพื่อนว่า ปาดโท่ไปกู้ยืมธนาคารกวดเป็นคนเล่ามันทํางานอยู่ประเทศไทยเงินเดือนแก่หมื่นเดียวเองขาเศร้าห้องขากินขาอยังอีกบ่เรืออ่าบอกให้ขอดไปกูยะะปก้ยืมธนาคารแต่ดกู้ยืมบ่ได้หรอกะวดเป็นคนนี่ก็ดเป็นคนมาทํางานทําการทํางานมาจากประเทศนั้นประเทศนี้ขดมาทํางานอยู่ประเทศนั้น,นประเทศนี้นนแบบนี้นะเงินเดือนขอดก็นหน่อยแบบนี้นะ บันนี้จากเซตหนึ่งพันกระลุดลงมาแปดหมื่นห้าหมื่นไปมาเลือดช่องหมื่นมันนี้เลือดช่องหมื่นเออช่องหมื่นนี่ใครฮ่าฝอยกระโพศีห์ฮ่าได้อยู่แบบนี้นะช่องหมื่นนี่สิอสอเอาไซส์กระปได้ยื่หมูหลกบังเอิญว่าตัวเองนั่นนะมีดินอยู่สองทำงานหันเก็บเงินเล็กๆหน่อยๆไปซื้อดินแบบแหม่ดินอยู่ประเทศอะไนแหละว่าจะเอาไว้ซื้อไว้ว่า จะเห็นห้อเห็นเงินล้างน่อยๆเพื่อว่าตัวเองเท้าตัวเองแกแบบนี้นะเอ,อคิดว่าสิ้ขายดินนันมาหายแบบนี้สิเอาเงินมาโอนให้อันพู้บาวสแกมเมอร์นะ่ะนะโทรมาห้าเอือยโทรไปห้าเอือยอยู่อันเอือยอยู่ลแลาวนัว่นแหละไปห้าขายดินเห็น,น่หมขายราคาเท่านั้นเท่านี้สองหมืน่นสองหมื่นบาทเพราะว่าดินมันกระเบิดก,กว่าหองนอซองนั้น บบเมนสองเงินเฟอ้อได้โบแม่พี่นอ้องอ่าช่วงนั้นเงินก็นโอเคแบนะบนี้นะบบเมนเงินเฟอ้อช่วงหมื่นก็าลายเลยได้นะต่กนอนช่วงนั้นนะีปีพันมากนะเงินเงินกิฟอ่าก็ยังแบบว่าพันหนึ่งก็ยังดนช่องอันช่งเ้นหาอยู่แบบนีน 1, น้น, 10, นะ่งเนพันหนึงงเนหาสิบพักิฟเนาะพันบาทนั่นนะไปแหลกเป็นเงินกิฟต์ใน่งเนหาพันกิฟ ต้อนนันเนาะแต่ต้อนหนีพั 1, นหนึ่งเอาไปพันบาทเอาไปแลกเป็นเงินกิฟต์ได้หกเส้นหาสิบพันกิฟต์เดีวผมในพี่น้องลองคิดบึ้งเนาะอ่าไปบอกให้เอือยไปหาโลคายดินให้เอือยว่าเออเออเออกูสิไปหาข้ามคายให้แบบนี้นะโอเคเป่ะน,นี้คือแบบคิดในใจว่าหากายดินตัวนี้แล้วลเดี๋ยวไปเสียเงินภาษีแล้วได้เงินตัวนั้นเทว่าผู้บ่าวสเกมเมอร์นั่นทรงห้ ก็สิอเอาไปสื่อบนไม่เอาเพราะว่าเงินบักหลยๆที่ว่าเขาส่งมานั่นะนะความคิดของตัวเองความคิดงงงนั่นะนะแล้วก็บ,บันนี่ว่าไปว่ามาล่มไปล่มมาแหละโู้โหเหังไดเนะาะทางองค์พระคุณปรึกษากับ,บมี่องนั้นนะบมี่เลยอ่าเลยเอาผู้เบากับอ่าผู้เบาสแกมเมอร์นะั่นแหละกับเงินกับ ความกับเงินกับอะไยังที่ว่าเขาส่งมาน่ะไปให้เจ้าของหลานที่ว่าอยู่ไกลๆกับหลานคอยทํางานนั่นนะเอาไปให้ข้าเบิ้งแบบนี้นะขาเจ้าข็เบิ้งแล้วเข้าเจ้าเลยบบกว่าระวังพวกนักตดมดุ้นเด้อแบบนี้นะเพราะว่ามีคนโดนล็อกมาไล่ก็แบบนี้แหละสินะคยก็เลยสะเงึกแบบนี้สะเงือกขึ้นแบบนี้คนว่าเออมันก็ต้องแมนแหละเขาก็เลยว่าลงคิดเขาก็ลง เขาเขาเจ้าว่าแบบนี่นะเจะ้าของหลานหลานที่ว่าลัดขางเถื่อพลังงานนะน,นะเเพิ่นบอกว่า,วาลองคิดให้ดีๆแบบนี้นะถ้าเขาส่งเงินมากนะถ้าเขามีเงินไร้ประนันเขาก็ต้องจยัยเสียค่าภาษีหมดทุกสิ่งทุกอย่างเก,กี่ยวกัสซิโลครักเงินอย่างเดียวเจ้าก,ก็จะบริสียยังแบบนี้นะแต่เขาส่งมาแล้วเชื่อห้เจ้าไปเสียภาษีอีกมันเมนโบอีกยังแบบนี้นะลองไปคิดเบิรงแบบนี้นะค่อยก็สลดัดขึ้นมากเพราะม่พี่น้อง สลัดขึ้นมาได้เมื่อไ่เออมันก็แน่นอนอดีเหระเขาไม่ีเงินลายประนันปนญญ์เขาเสียห้าเสียภาษีอยู่แบบนี้นะคิดได้ก็โทรปไปหาเ,อ,อ,เอ,อือยอ,อ,อ,อาาย,ยู่นนนะรับเอ้ยบ่ต้องไปทำภารกิจเนี่ยเด้อดิ้นนั่นน่ะคอยระบายจังสิก็คือจบเนาะก็คือบ่ได้ไปทำหาใครเลยมันคือแบบบุญมาสั่นเอ,อ้อโยมือนกขึ้นแทงหัวบุญ ก็ซีเมนบุญมาจองมาดึงอะไรเลยพ่อแม่พี่น้องคิดเบิ่งดินตอนนั้นถึงมันจะในน้อยหนึ่งก็มาจาักนำพักนำแห้งของตัวเองที่า่าเก็บม่านนะพ่อแม่พี่น้องเก็บเล็กเก็บน้อยมานนะ่ะนะอาโฆษณอันโตนันไปเพื่อเอาเงินดินโตนันไปเพื่อเอาเงินมาโอนให้สแกมเมอร์ทุกมือพอยังสิยังสิโทษตัวเองอยังสิบ่ใหัยอภัยตัวเองดอกเพราะว่าเขียดแห้งเพราะวากลัวจะเก็บเงินสื่อดินได้พ่อแม่พี่นอ้นอง โมเมนว่าหาเงินได้๋ยวมื่นหนึ่งสิเหาก,กส็สิกาาเก็บมื่นหนึ่งเนาะเศรษฐหองค่ากินค่าหนำค่าไฟค่าค่าแดงอุ้นให้พอ่อแมใส่หน่ำแต่ก็ลองคิดเบิ่งแหละพ่อแม่พี่น้องก็สิยเลือดเขาได้แหละเลือดเล็กๆหน่อยๆดิ้ตนต้นหน่ำโมเมนว่าสิจ่ายเงินเขาบอกตอนที่ขวดสื่อโมเมนว่าสิจ่ายเงินเขาเป็นก่อนเลยนะช่องมื่นบาทเขาเจาะคล้ายนะช่องมื่นบาทหนึ่งข่อยยังพนจ่ายเนาะพนจ่ายประมาณสองสามหัวคุณบอก ่าความที่ว่าเอาเข้ากรุงเทพเนาะเข้ากรุงเทพเพรว่าช่วงใหม่อยู่นะนะก็แบบนั้นนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือว่าบุญบุญจองบุญดึงไว้ที่ว่าบ่ให้อได้เสียดินตอนที่ว่าอซื้อจานักแห้งของตัวเองนั่นแล้วก็บ่ได้ขายไปเนาะก็คือว่า มีบุญแหละเพิ่งจะมีบุมีสุขบุมีหลักก็คือว่ามีบุญแบบนี้นะก็โอเคแหละแล้วก็อยู่ต่อมากต่อมากะเนี่ยงบ่อจบอีกได้เพราะไม่พี่หน่องมีผอุบ่าวคนใหม่ส่งข้อความมาทางเมสเจอร์อีกมาจากสหรัฐนี่นะเป็นทหารเพิ่นว่าจะนี้แหลือจะน,จนี้ตามข่อยมาอยู อยู่ประเทศของข่อยเราก็เลยจะส่งเงินมาก่อนเพื่อให้ข่อยสร้างบ้านสร้างบ้านงามๆเพื่อเฮาจะได้อยู่ด้วยกันแบบนี้นะเพราะว่าข่อยจะอ,อกทหารแล้วแบบนี้นะนั่นแหละมาไล่เกา่าแต่ว่คคนใหม่หูเก,ก่าหูกคนใไม่หูกเป็นทหารแบบนี้นะแต่กรบมเมนไม่ดุนหนอกก็เท่าๆได้เลยมีอายุแด่นั่นแหละ ส่งสิส่งเงินส่งยามไม่ข่อยก็ติดเงินก็เอาปดส่งมาอีกข่อยก็ขอยกเริ่มสลาดขึ้นแล้วเนาะข่อยก็เลยว่าว่าโอ้ยขอว่าจังซี่อืมบ่ต้องส่งให้ข่อยดอกว่าจังซี่นะเจ้าลําบากข่อยสิส่งให้เจ้าเอาแบบนี้นะขอเลขบัญชีขออีหยังเจ้าแน่ข่อยเลยเว้าสวนไปแบบนี้นะมันก็คือสิสลาดอยู่ดอกเนาะอันเว้าสแกมเมอร์ก็ได ก็เลยบอกข่อยไปาแบบนี้นะก็เลยจุกปแต่ไปหันมากข่อยกัสลัดเองขึ้นมากก็เลยแบบบลลุ่มเหมลือมาไล่แบบนนนเนี่ยนั่นเนี่ยนีมากมากหรือว่าจะมาดีๆแบบมาไล่แบบคแบบีโมคีโมขี้ยังข่อยกับบลุ่มเราต่อห้ยซิมีตัวต้นจริงลุ่มกับตัวต้นจริงเราขายคีโมคีโมหน่อยนึงข่อยกับบลลุ่มบลลุ่มเหลือพ่อแม่พี่น้องลองคิดบ้างนะคุณมีเขาเจาบ่ไเ้ณคีโมหรืพกพ่อแม่พี่น้องเอ้คุณมีทแท้ๆนะ เจ้าโบกีโมแล้วเขาเจ้าก็คือซิโบมาล่มเฮาเนาะคนอื่นกับบักไล่ยๆแบบนี้นะเฮ้ยชีวิตพ่วมอันสิ่งที่เจอมาเนะนะาะก็คือว่าสุขดีแล้วแล้วก็เทามีประสบการณ์แบบนี้นะเออทำมีประสบการณ์แหละอนาคตเร,รากบะได้สิยานป้านนั่นเนาะแต่นั่นแหละเพราะไม่พี่น้องคนกะสิฟัก ฟักว้แบบนี้นะก่อนจะลงเสือบวกสแกมเมอร์แบบนี้นะไาอันไปศึกษาบึงให้ดีๆก่อนเนาะไอ้ตามอินเทอร์เน็ตตามข่าวตามเองทุกมือนี่ก็มีแบบเตือนกันอยู่แบบนี้นะอย่าไดไปลงก้นเขาเนาะเพราะว่าอย่าเอาเงินทีวามาจากน้ำพักน้ำแห้งก้อนไปเสียให้เขาเจาแบบทีว่าแบบบบได้ยังเลยแบบล็อกแบบนี้นะแบบว่าโดนลอกเนี่ยนี่นะเอาไปอันทำาอย่างอื่นในสิ่งที่เฮายักได้ สิโอเคกว่าน้นดีกว่าจะมาอลุลอันให้เขาเจ้าแบบนี้นะกัไปศึกษาเนาะพ่อแม่พี่น้องไปหาศึกษาเบ,บึงขอบบึงข่าวไล่ๆนี่เนาะเพราะว่าทุกมือนี่ยเขาชงนันช่อง,น,อองนี่เขาจับอะเดือนพวกสแกมเมอร์มมอ,อยู่เนาะพวกลอกลวงพวกนักตุนๆนั่นนะสำหรับคลิปนี้พ่อยกจะขอจบเพียงเท่านี้เนานะไว้เจอกันคลิปหน้าบา,บาย